มูลนิธิราชประชานุคารในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทาน ให้ประชาชนที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดสรรสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ชุด ให้จังหวัดเพชรบูรณ์ นำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุคารประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้นายอำเภอผู้แทนนายอำเภอและประชาชนที่ประสบวาตภัยโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีได้อัญเชิญกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวกับผู้ประสบวาตภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยโดยเกิดภัยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมความเสียหายของการเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สิบ อำเภอประชาชนใด รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน โดยในส่วนของอำเภอหล่มสักเกิดวาตภัยเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน แปดร้อย ครัวเรือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภัยได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนจิตอาสาและองค์กรการกุศลดำเนินการช่วยเหลือด้านดำรงชีพและซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายในเบื้องต้นนอแล้วข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน